ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมอาณาจักร ราชินีกิ่งตอนบอนไซนะครับอยู่ที่สวนอาจารย์ตั้มโคราชนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาพบกับอาจารย์ตั้มกันครับอาจารย์ตั้มสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้พา เอฟ ซี มาชม
ครับ
อาณาจักรกิ่งตอนครับอาจารย์
ครับครับ
อันนี้ทำต้นนี้ทำอะไรอยู่ครับนี่
ตัวนี้เดี๋ยวทดกิ่งครับ ตัวนี้
ทดกิ่ง
ครับทดทดทำรายละเอียดนะครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้ปล่อยไว้ยาวแล้วครับ ได้ได้ขนาดแล้วครับ เราก็ตามทด
อืม ตัวนี้อาจารย์เล็มใบออกหมดเนาะ
ครับ ช่วงฝนครับ มันมีลายแดงแล้วก็ <laughs> เชื้อราจากฝนครับ
อืมปีนี้ฝนหนักเลย
ฝนหนักครับ เพิ่งจะมีแดดสองวันนี้แหละครับผม
โอ
<laughs> ก็ไม้ใบเสียครับ
้
เราตัดได้เลยครับ
ครับ
ตัดทิ้งไปเลยฮะ
อืม โอ้สวยมากครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ ระหว่างอาจารย์ตัดแต่งไม้นะครับ
ครับ
ไม้ช่วงนี้ก็จะ ไม่มีใบนะครับยังไม่มีใบ
ครับ เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งมีใบแน่ มีใบมีรอ <laughs> รอก่อน รอก่อน
เนี่ยมาดูนี่ครับ ไม้โครงสร้างนะครับเนี่ย ชุดนี้เป็นไม้ที่อาจารย์ตั้ม ได้ทำคลิปลงนะครับเนี่ย ใครที่ติดตามช่องของอาจารย์ตั้มโคราชอยู่นะครับก็จะเห็นอาจารย์ได้ วางโครงสร้างกิ่งไว้นะครับเนี่ยชุดนี้นะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับโอ้โหเห็นแล้วแบบ อลังการมากนะครับนี่ดูเพื่อนๆดูต้นนี้นะครับ อาจารย์นี่กระถางตัวนี้นี่เมตรไหมครับนี่
ครับ เม็ดหนึ่งครับ เม็ดคูณแปดสิบเป็นทรงรีฮะ
อ๋อเมตรคูณแปดสิบโอ้ต้นจริงนี่ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวนะ
ครับ
ให้ดูนะครับ
กับ กับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เม็ดเหมือนกันฮะ
ใหญ่มากนะครับเนี่ยต้นนี้ก็กระถางเมตรเหมือนกันนะครับนี่คู่นี้นะครับ ดูเทียบกับอาจารย์ตั้มนี่ ใหญ่กว่าอาจารย์ตั้มอีก
ใหญ่ ใหญ่แค่นี้เลยครับ
<laughs> ใหญ่มากครับไม้พวกนี้อายุกี่ปีครับอาจารย์
ชุดไหนครับผม
นี่ครับพวกพวกนี้ครับประมาณนี้
ชุดที่สร้างใหม่นะครับ ก็สามปีครับ
ครับ
โครงสร้างนะครับ สามปี
อืม
อ่า เพราะว่าหน้าเข้าปีที่สี่ก็น่าจะแบบ เห็นโครงสร้างที่ชัดเจนแล้วครับ
อืม
ตอนนี้ก็ยังแบบประมาณนี้นะครับ กิ่งเวลาเรา
ครับ
ตัดแล้วก็แตก แล้วก็แตกแล้วก็สร้างเป็นรายละเอียดสร้างกิ่งเมนกิ่งหลักนะครับ กิ่ง
ครับ
กิ่งรอง
พวกนี้กิ่งนี่เราตัดแต่งได้ทั้งปีเลยไหมอาจารย์
ก็ผมว่าได้ทั้งปีนะครับ ยกเว้นช่วงฤดูฝนที่ฝนตกหนักๆ แล้วก็ ช่วง ช่วงหนาวจัดๆ ผมจะไม่ตัดฮะ
อืม
ครับ มันแตกช้าครับช่วงหนาว
ตัวนี้ อ๋อครับตัวนี้ก็คือตัดแต่งไม่ได้ไม่ต้องทาอะไรเลย
ไม่ครับ ผมปล่อย ผมมากก็ปล่อยครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นแผลใหญ่ก็ต้องใช้ยาช่วยครับ
ครับ
ครับ แผลใหญ่เคยลงคลิป เคยมีในคลิป แผลมันก็จะกลืนหาย
อืมตัวนี้ เคยเอาลงคลิปเข้าลวดใช่ไหมนี่ตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
เหมือนว่าผมเคยเห็นอยู่
น่าจะเป็นพวกชุดนี้แหละครับ เป็นไม้ที่ขายไปให้ลูกค้าแล้วครับ
ครับ
สามปีแล้วครับชุดนี้
อืม
ลูกค้าส่งกลับมาให้
โอ้
เข้าฟอร์มใหม่ครับเพราะว่ารอยลูกค้าตัดมันจะเป็นปมเสียแบบนี้ครับถ้าดูใกล้ๆนะครับ
อ๋อ
ลูกค้าเขาคืออยากได้ฟอร์มเดิมตลอดเขาก็ตัดอยู่ที่เดิมพอตัดอยู่ที่เดิมมันจะเป็นปมแบบนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ มันก็คือจะแตกรายละเอียดออกมาแบบ
ตรงปม <laughs> ตรงตรง
ออกเยอะเลย
ใช่ที่เดิมครับนี่เห็นก้อนชัดๆนะครับนี่จะเป็นก้อนๆอย่างนี้ครับครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับเดี๋ยวมีวิธีแก้ครับเราตอนนี้คือผมปลูกให้ไม้มันสมบูรณ์เฉยๆครับตอนมันมามันโทรม
ตัวนี้เกิดจากที่ลูกค้าเขาไม่ตัดแล้วไม่ได้คัดกิ่งหรือเปล่า
ตัด ที่เดิม ใช่ครับเขาไม่ได้คัดกิ่งฮะ
อ๋อ ก็แบบว่าตัดแล้วปุ๊บมันก็จะแตก
ครับ แต่
แตกตาขึ้นมา
ที่เดิมครับ
อ๋อ ก็ไม่ได้คัดออก
ไม่ได้คัดออกครับลูกค้าไม่ได้คัดออกครับเดี๋ยวเรา
อืมแต่ถ้าเราเราจะแก้ไขยังไงครับอาจารย์
เขาเรียกว่า cut back คือถอยหลังเข้าไป cut back ถอยหลัง
ตัดให้สั้น
ใช่ครับเดี๋ยวเราตัดลงไปตัดออกเลยครับแล้วก็ ทำกิ่งรายละเอียดออกมาใหม่ครับเพราะว่ามันมีอันนี้คือเป็นกิ่ง
อ๋อ
กิ่งรองกิ่งรองมีแล้วนะครับอ่า
ครับ
ครับมันมีแล้วครับเราก็แค่ตัดตรง
อืม
ตัดครับ
แต่ถ้าเราเราจะมาคัดตัด เล็มเล็มเล็มออกได้ไหม
มันเรียกปมไม่ ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นปมแล้วครับ
ไม่หายใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นก้อนๆแบบนี้ไม่ดีครับไม่หายครับตัดถอยไปเลยครับ
อืม
cut back ถอยลงไป
อ๋อ แล้วก็สร้างกิ่งใหม่
ใช่แล้วก็ดึงกิ่งสร้างกิ่งใหม่ออกมาสร้างแต่กิ่งรายละเอียดครับ
อืม ครับ
กิ่งกิ่งย่อยเรามีแล้วเราก็ทำแต่รายละเอียด
ครับ
ครับ
อ่า มีตัวหนึ่งที่บ่าวท๊อป อ่า อยากอยากสอบถามอาจารย์ครับ คือ
ครับ
บอนไซ
ครับ
เราเอามาใส่กระถางเล็กๆเนี่ยฮะอาจารย์
ครับ
แล้วสารอาหารเขาได้รับยังไงครับ เราดูแลเขายังไงครับ
อ่า ดินต้องปรับเปลี่ยนดินแล้วครับดินก็คืออาหารน้อยลงครับ เพราะว่าเราต้องการฟอร์มที่มันอยู่ฟอร์มเดิม
อาหารน้อยลง ครับ
ตอนช่วงช่วงมันโตไวมันจะเสียฟอร์มไวครับอ่าเราก็ปรับ
อ๋อ
สารอาหารให้น้อยลงคือใส่หินภูเขาไฟเพิ่มเติมเข้าไปครับ
อ๋อ
ครับใส่ในดินแล้วก็ อ่าพออาหารมันน้อยลงข้อเสียคือไม้มันจะโทรมนะครับเราก็
ครับ
ใช้ปุ๋ยครับตะกร้อแบบนี้ครับ
อ๋อก็คือใส่ปุ๋ยให้เขา
ใส่ปุ๋ยลงไปครับแล้วก็เสียบไว้ครับเวลารดน้ำก็จะได้กินปุ๋ยในปริมาณที่น้อย
ครับ รดน้ำทุกวันไหมอาจารย์
แต่อยู่ได้ครับ ผมรดทุกวันครับ
รดทุกวันฝนก็รดทุกวัน
ครับรดได้ครับ ฝนตกก็ล้างใบครับ
<laughs> ฝนตกก็ล้างใบ
<laughs> ล้างใบครับว่าใบมันจะเสียครับแต่
ครับเพราะว่าเห็นอาจารย์เอาหินภูเขาไฟมา ตัวนี้มันดียังไงครับ ใช้หินภูเขาไฟ
ก็คือโปร่งครับ มันโปร่งแล้วมันคือหน้าฝนคือไม่มี อาการเน่าจาก
ไม่ไม่ไม่เน่า
ใช่มันช่วยไม่เน่า
แล้วจะมีรากฝอยเล็กๆเยอะ
รากฝอยเยอะครับแล้วไม้ก็จะโตหากินได้ได้ดีแต่ข้อเสียคือในมันอาหารมันน้อย
อื ม อาหารมันน้อย
แต่เราค่อยค่อยๆเติมให้มันครับ
อ๋อ
ค่อยๆเติมครับ
ก็คือต้องต้องสังเกตไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับต้องสังเกตด้วยครับ
แล้วก็ค่อยๆเติมปุ๋ยให้เขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับถ้าเขากินเยอะไม้มันก็จะเสียฟอร์มไวครับ
อืม เนี่ย
ไม้มันเสียฟอร์มไว
เพื่อนๆดูต้นนี้ครับ ดูรากแน่นกระถางเลยครับนี่
ถ้าถ้าจำได้นะครับสามปีที่แล้วต้นนี้ก็ยังอยู่ฟอร์มนี้ นะครับแต่คือตอนนี้โทรมเฉยๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาฟอร์มแล้วก็ยังอยู่ในกระถางเดิมเลยครับ
อืม ดินยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
ผมเพิ่งเปลี่ยนดินแต่ให้อยู่ในกระถางเดิมเหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อ หมายถึงว่า ฟอร์มยังเท่าเดิม
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่ในกระถางเดิมได้สามปีแล้ว
เดิมใช่ครับ สามปีแล้วครับต้นนี้ครับ
อืม รากจะรากไม่บวมเลย
ครับรากก็จะไม่บวมถ้าเราให้เขากินเยอะรากบวมแน่นอนครับ ครับ
อ๋อ
แล้วเทคนิคการทำรากด้วยครับว่าเออเราเราทำราก
นี่ครับ
เราจะต้องไว้รากเยอะ
อืม
ถ้าเราไว้เล็กๆแบบไม่กี่เส้นนะครับมันก็จะ
ครับ
รากจะบวมครับรากจะโตไว
รากจะบวม
ครับ
อ่า เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆ ไปชมวิธีการสร้างไม้ตั้งแต่เล็กเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ได้ครับเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวอันนี้ตัดตัดเป็น อี พี ต่อไปเนาะ
ได้ครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพา
อันนี้ไม้โครงสร้าง
ชมนะครับ ไม้โครงสร้างนะครับ ก็จะมีพวกนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ที่จบแล้ว
ใช่ไหม ใช่ครับแต่อันนี้จบ แล้วก็ลูกค้าส่งมาให้ทำใหม่ก็มาแก้ครับเพราะว่าไม้มันเป็นปมแล้วครับ
มาแก้ อืม วันนี้นะครับ แฟนๆกิ่งตอนราชินีนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ
อันนี้ลายแดงลงครับ
โอ้โห มีลายแดงด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
อาจารย์อาจารย์ใช้ยาอะไรครับ พวกลายแดง
ปกติไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับส่วนมากก็ตัดใบทิ้งอย่างเดียว
ไม่ได้ใช้เลย อ๋อ
ครับ
คือจะไม่ค่อยได้ใช้ยา
ใช่ครับไม่ค่อยเน้นยาเท่าไหร่ครับ
อืม นี่
ก็ตัดใบทิ้งเลยครับยังไงใบมันก็ต้องเสียอยู่แล้วตัดทิ้งหรือทดสร้างรายละเอียดไปเลยครับถ้าแบบมีลายแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
เพราะว่ามันลามไป ทุกต้นเลยตัดทีเดียวพร้อมกันหมดเวลาไม้ออกดอกก็ออกดอกพร้อมกันหมดทุกต้น
ครับ อืม
ครับ
ตัวนี้ก็จบแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับผม
จบแล้วนะครับเนี่ย พวกด้านหน้านะครับ
ตัวนี้ ครับ
โอ้ย สวยๆทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ นี่เป็นสวนที่ อาจารย์ตั้มนี่เป็นไอดอลเลยนะครับ ที่ทำให้บ่าวท๊อปได้ มาเลือกเล่นราชินีนะครับ เพราะว่า แรกๆเนาะเราก็จะหาจาก ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะมาเจอนี่แหละครับ อาจารย์ตั้มนี่แหละครับ ที่ทำ น่าจะเป็นคนแรกๆใช่ไหมครับ
ครับกลุ่มแรกๆนะครับกลุ่มด่านเกวียนเขาจะแบบเน้นทำบอนไซกันตั้งแต่กลุ่มแรกๆเลยครับ
อ๋อ
ครับ
ที่แล้วก็เลือกที่จะเอาราชินีมาทำ
ใช่ครับ คือเป็นเป็นไม้ของโคราชอยู่แล้วครับ
อืม คือราชินีนี่มัน
ต้นกำเนิดมาจากโคราชอยู่แล้วครับ
โคราชใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ
ก็เลย
มันเป็นมายังไงครับอาจารย์
ก็ มันต้นกำเนิดมาจากเมืองคงนะครับของอาจารย์จรัญนะครับเขาไปเจอแล้วเขาก็เอาราชินีมาทำครับ
อืม ครับ
ลองไปดูประวัติก็ ก็ยาวอยู่นะ
<laughs> ก็คือต้นกำเนิดของราชินีกิ่งตอนอยู่อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ เกิดจากเมืองคงครับเมืองคงครับอำเภอคงครับ
อืม ครับ
ครับ
แต่ว่าคนที่จะจับ ราชินีมาทำบอนไซ
ใช่
แรกๆก็คือกลุ่ม
กลุ่มกลุ่มด่านเกวียนครับกลุ่มด่านเกวียน
กลุ่มด่านเกียนเนาะ
ใช่ครับด่านเกวียนเขาก็มีพวกของอาจารย์มนอะไรครับที่เริ่มเริ่มกันครับตอนนั้นจะมีชมรมของด่านเกวียนนะครับเขาจะเน้นทำพวกอ่าราชินีกิ่งตอนครับ
อืม ครับ ครับ
ครับแล้วก็ผมก็เลย อ่า เพิ่มเติมก็คือแบบ ถ้ามันทำเป็นบอนไซอยู่แล้วครับก็เลยถ้ามันทำบอนไซได้มันก็น่าสนใจขึ้นกว่าเดิมครับเพราะยังไม่มีใครทำ
ทำบอนไซอยู่แล้ว อืม ครับแต่ปัจจุบันก็ยังยังทำไม่ไม่เยอะเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ หาคนทำน้อยครับตอนนี้
แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีติดสวนคนละ
กับต้นสองต้นครับครับผมก็เลยแบบทำ
ต้นสองต้นเนาะ
YouTube เพื่อ อ่ะให้ มือใหม่เขาศึกษาครับ
อืม พวกนี้ก็ ใกล้จะจบแล้วไหมอาจารย์
ยังครับตอนนี้ได้แค่กิ่ง อ่ะ กิ่งหลักกับกิ่งกิ่งรองอยู่เลยครับ
อืม
กิ่งหลักกิ่งรองครับ
ต้องสร้างรายละเอียดอีกเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ กิ่งหลักก็
แต่ว่ารากนี่ได้แล้ว
ใช่ครับรากเราได้แล้ว
หลักๆอาจารย์จะทำช่วงล่างก่อนไหม
ใช่ครับต้องทำทำรากก่อนเลยครับทำฐานเลยครับขาต้องสวยก่อนเลยฮะ
เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆนี่
ขาต้องสวยก่อนครับ
คือนี่ระบบรากนี่ได้หมดแล้วนะครับนี่
ครับ
รอบต้นเลยสวยมากครับ
ครับ
แล้วด้านบนเนี่ยค่อยมาทำทีหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ทางคุณค่อยมาทำทีหลังเอาฮะ
โอ้ระยะเวลาทำแต่ละต้นนี่กว่าจะจบเนี่ย นานเหมือนกันนะใช่ไหมอาจารย์
ก็สี่ห้าปีครับ
สี่ห้าปี
ครับ
นี่ถ้าเป็นไซส์นี้ตั้งแต่ตอนเลยเนี่ย
ก็ตั้งแต่ตอนอ่าเดี๋ยวไปดูไอ้เริ่มตั้งแต่ การ แบบเริ่มต้นจากแต่กิ่งตอนเล็กๆเลยครับว่ากว่าจะเป็นบอนไซนี่
อืม เป็นเป็นบอนไซได้ขนาดนี้นะครับ
ใช่ครับก็ใช้เวลาเหมือนกันครับ
สร้างมาจากอะไรเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ครับอ่าแล้วช่วงหน้าฝนอาจารย์ดูแลยังไงครับ
ช่วงหน้าฝน
หน้าฝนที่ผ่านมาฝนเยอะๆแบบนี้
ฝนเยอะที่ฝนฝนเยอะครับปีนี้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับผมก็ ส่วนมากจะล้างใบครับ
ล้างใบ
ล้างใบครับล้างใบตอนเช้าครับเพราะแดดก็ไม่มี
อืมทุกวันไหมครับอาจารย์
ผมก็เกือบทุกวันนะครับถ้าวันไหนฝนตกก็ปล่อยไปเลยแต่ถ้าแบบวันไหนตอนเช้าฝน
อืม หยุด
หยุดก็ล้างใบครับ
ก็ล้าง
ฉีดล้างล้างครับ
ล้างใบนี่ช่วยอะไรครับอาจารย์
พวกเชื้อราครับ
เชื้อราแต่อาจารย์ไม่ได้ฉีดใช่ไหมไม่ได้ฉีดยา
ใช่ครับใบมันจะเสีย ไม่ได้ฉีดครับไม่ได้ฉีดยาครับ
อ๋อแต่แก้ไขด้วยการวิธีการล้างใบ
ล้างล้างใบช่วยครับก็ช่วยได้นะครับช่วยได้นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนฉีด
อืม
ฉีดยาแต่แบบไม่อยากใช้ยา
อ๋อ
<laughs> ผมเดี๋ยวผมจะอยู่ไม่รอด
<laughs> แต่พวกไรแดงเนี่ยถ้าเราล้างบ่อยๆฉีดบ่อยๆก็ก็ไม่มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าบางสวนบ่าวท๊อปเห็นเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ใช้ยาเลย
ใช่ครับใช่
ก็คือ ฉีดยาล้างเอ้ย ก็คือฉีดน้ำล้างใบไปใช่ไหมครับ
ล้างใบครับ ใช่ครับ
อืม
อาศัยบัว ฝอยดีๆหน่อยนึงครับแรงๆฉีดฉีด
อืมครับ
ก็ช่วยได้ช่วยได้ครับ
เนี่ยครับเพื่อนๆวันนี้ก็พามาชมนะครับ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็น อาณาจักรกิ่งตอนเลยก็ได้นะครับเพราะว่า หลายๆคนนะครับก็ คงจะรู้จักอาจารย์ตั้มดีนะครับในเกี่ยวกับวงการบอนไซนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นราชินีกิ่งตอนบอนไซเนี่ยครับ ก็จะหลักๆเลยก็จะเป็นอาจารย์ตั้มเนาะที่ทำเยอะๆครับแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
มีแต่สวยๆเลยนะครับเห็นว่าอาจารย์รับ
นะครับ
เข้าลวดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่าเป็นทางไม้บอนไซชวนชมก็รับยังรับอยู่ครับ
อืม รับหมดใช่ไหมครับ
ครับครับแต่
รับดูดูแลด้วย
ครับตอนนี้ก็ดูแลหลายต้นครับพวกอย่างนี้ก็ดูแลให้ลูกค้าอยู่หลายต้น
อ๋อมีมีต้นของลูกค้าด้วย
ใช่ครับนี่ก็ลูกค้าของลูกค้าครับนี่ก็ใช่
อ๋อข้างหน้านี่เป็นของลูกค้าแล้ว
<laughs> ใช่ครับด้านหลังก็ของลูกค้าของผมแทบจะไม่มีแล้วเหลือชุดใหม่ด้านหลังที่กำลังสร้างใหม่ครับ
อ๋อ ครับก็ ซื้อไว้แล้วฝากเลี้ยงได้ไหมเนี่ย
<laughs> ครับส่วนมากก็จะนี่แหละครับก็ดูแลให้ลูกค้าครับเพราะลูกค้าบางคนเขาซื้อไปเสพครับเพราะเขาแต่เขาทำไม่เป็น
อืม ครับ
ครับก็ต้องส่งกลับมาหาผมแล้วผมก็ทำการ
อ๋อก็คือเอาซื้อไปแล้วบางทีเอาไปไปตั้งสักพักหนึ่งฟอร์มมันเริ่ม
ครับ ใช่ครับ
ฟูขึ้นก็ทำไม่เป็นเอากลับมา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืม
ก็ต้องเอากลับมาครับ
ครับ
ก็รับดูแลครับแล้วก็ก็ทำให้ครับเข้าลวดเข้าลวดให้ใหม่เปลี่ยนดินให้ใหม่ครับ
ก็คือขายด้วย service ด้วย
ใช่ครับ service แล้วครับรับ service พร้อมครับ
<laughs> ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเอามาให้แต่งทรงแต่งอะไรก็ได้
ก็ได้ครับก็รับทำครับ
ก็แล้วแต่ตกลงกันเนาะ
ครับแล้วแต่ขนาดแล้วก็ว่ามันมันใช้งบเยอะไหมอ่าเข้าลวดเยอะไหมครับ
ครับ
ขนาดใหญ่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่งรูปภาพมาประเมินราคาได้
ใช่ครับก็ยังรับอยู่ครับก็รับเรื่อยๆเลยครับตอนนี้
อืม นี่ครับ ถ้าถ้าเพื่อนๆอยากอยากเข้ามาที่สวนนี่อยู่ที่ไหนนะครับอาจารย์
อ่าผมอยู่เขตด่านเกวียนนะครับก็เขตอ่าอำเภออำเภอโชคชัยผมอยู่ท่าจลุงครับตำบลท่าจลุงครับ
อืม ครับ หรือไม่ก็
ก็ถ้ามาด่านเกวียนก็โทรหาผมได้แล้วก็เดี๋ยวส่ง
ส่ง location
location ให้ครับเพราะว่าอยู่ไกลอยู่
เนาะ
<laughs> อยู่บ้านนอกมามา มายากนิดนึง
<laughs> เข้ามาค่อนข้างจะลึกเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหแต่
เออเออคน เอามาลึกนิดนึงครับต้องโทรหาผม
แต่บอกเลยนะครับว่าอะไรนะช้างเผือกใช่ไหมช้างเผือกอยู่ในป่าใหญ่นะครับ
<laughs> แอบอยู่แอบไม่แอบอยู่เถอะ
<laughs> คืออยู่ๆจะขับมาแอบแอบมาเนี่ยมาหา
หาไม่เจอแล้ว
ที่สวนนี่หาไม่เจอหรอก <laughs> ครับอ่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับไม้ราชินีหวังว่าจะเติมไฟให้เพื่อนๆหลายๆท่านที่ชื่นชอบนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นไอดอลของหลายๆคนเลยแล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะบ่าวท๊อปนั่นแหละครับที่ติดตามอาจารย์ตั้มมานะครับก็ได้เริ่มมาหัดทำก็ยังงูงูปลาปลาอยู่ก็ยังศึกษาจากช่องอาจารย์ตั้มอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสมาชมไม้ที่สวนอาจารย์ตั้มนะครับบอกได้เลยว่าสุดจริงๆครับสวยมากนะครับมีกำลังใจในการทำไม้ขึ้นมาเลยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับออยากศึกษาเรียนรู้นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามชมการสร้างบอนไซในแนวสไตล์ของอาจารย์ตั้มได้ที่ช่อง YouTube ของอาจารย์ตั้มโคราชเนาะ
ครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์
บอนไซตั้มโคราชแล้วครับ
บอนไซตั้มโคราชนะครับเดี๋ยวบ่าวท๊อปขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ
ครับ
ก็เข้าไปติดติดตามกันได้นะครับสอบถามได้เนาะ
ครับสอบถามได้ครับ
เฟซทางเฟซก็มี
ใช่ครับ Facebook ตั้มโคราชเลยครับอ่าภาษาไทย
อ่าเฟซบุ๊กตั้มโคราชนะครับ
ครับ
ก็สงสัยอะไรก็อ่า
เข้าไปสอบถามได้ครับ
inbox เข้ามาสอบถามอาจารย์ได้นะครับหรือจะแวะเวียนเข้ามาชม
ได้ครับ ใช่ครับ
ก็สามารถทักเข้ามาหาอาจารย์ได้นะครับ
ครับ
โอเคพวกนี้มีไม้โครงสร้างมีปล่อยไหมครับอาจารย์
ก็มีบ้างครับมีบ้างครับ
มีเนาะ
ครับ
ก็ลองสอบถามเข้ามานะครับ
มีมีแบ่งนิดๆหน่อยๆครับ
ครับผม
<laughs> แบ่งเยอะไม่ได้
ถ้าสนใจก็ลองลองลองติดต่ออาจารย์เข้ามานะครับ
ครับ ครับครับ
อ่าเดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวบ่าวท๊อปพาไปดูกิ่งตอนที่อาจารย์ได้ชำไว้นะครับแล้วก็แนะนำวิธีการทำ
ครับ ครับ
นะครับโอเคครับสำหรับ อี พี นี้นะครับบ่าวท๊อปเกษตร DIY กับอาจารย์ตั้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ